สวัสดีค่ะมาดูรั้วนะคะ นี่ค่ะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยอะเป็นสแตนเลสนะครับไม่
ก็เหลืออีกอยู่ประมาณสองช่องนะคะ
เป็นสนิมนะครับผมไม่เป็นสนิม
ไม่เป็นสนิมค่ะ
ใช่จะอยู่อย่างนี้ไปอีก100 ปีเลยนะครับผม
อ๋อสแตนเลสอ๋อพี่เหน่งแสดงว่าสแตนเลสนี้
มีทั้งเงินมีทั้งทองนะคะคุณหนิง
อ๋อ
ไม่ขึ้นสนิมเลยเนาะ
ไม่ขึ้นสนิมครับ
เอกลักษณ์ ดูสิคะมีทั้งเงินมีทั้งทอง
โอ้นะคะดีมากๆเลยเนาะ
ครับ
ทำแล้วก็ดีสำหรับบ้านนะคะ
ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ขึ้นสนิมนะคะ
ใช่ แต่มันอาจจะขึ้นคราบอะไรหน่อยแต่เราถ้าเราทำความสะอาดมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
อ๋อ
อ๋อจ้า
โอ้ผ้ามัวบอกค่ะ FC
อาจจะขึ้นคราบอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้ถือว่า ประตูสำหรับบ้านกกอกหลังแรกเลยนะคะ
พอดีไฟดับนะคะ วันนี้ไฟดับนะคะ
อืม
FC เน็ตก็อาจจะไม่นั่นเท่าไหร่
ไม่ค่อยจะมีเน็ตเท่าไหร่นะคะ
สวยพันปีเนาะแม่ผู้ใหญ่เนาะของฉัน
ตอนนี้ไฟดับครับไฟดับไฟดับ
อ๋อ FC บอกว่าแม่ผู้ใหญ่สวยพันปีขอบคุณนะคะ
สวยพันปี
<laughs> คุณเน่ง คิดถึงชักจะคิดถึงเมเดย์แล้วค่ะเนาะนี่อันเมเดย์น่ารักมากเลยเมเดย์นะคะอีกสักหน่อยก็จะมาแล้ว
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาครับ อืม
ภาพเบลอร์นะคะพอดีไฟดับนะคะ FC แม่ผู้ใหญ่ผู้จันน่ารักมากๆนะคะ
ไฟก็ดับ
ใช่ไฟดับนะคะ แต่เราก็อยากให้ FC ได้ดูนะคะ
นี่ก็
เราก็เลย
ป้าแตนลุงพล
ขึ้นไลน์ให้ดูนะคะ
มาแล้วป่ะป้า โอเคไฟมาแล้ว
โอ้มาแล้วพอจ้า
แต่วันนี้เราก็
ตรงนี้ไม่ชัดเลยนะคะ
ถึงแม้จะแข่งแดดแล้วก็พอใจนะแม่ผู้ช่วย
อ๋อ FC บอกว่าเป็นทุกช่องเลยนะคะน่าจะช่วงที่ไฟดับนะคะแต่
แล้วก็ดีใจมากนะคะลำนะครั้งนี้ค่ะคุณเน่ง
ดีใจยังไงครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ไฟก็เริ่มมาแล้วนะคะ
ดีใจค่ะได้ลำให้องค์ปู่แล้วก็เหมือนจะศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะเมื่อกี้นี้เราลำองค์ปู่ก็น่าจะบังแดดให้เราด้วย
เกิดอะไรขึ้น โอ
ไม่มีแดดเลยนะ
้
แม่ดีดูต้นไม้
โอ้เอ้าเออใช่ตอนนี้แดดเรามาแล้วนะ
แดดก็มาเราลำเสร็จปุ๊บแดดก็มาปั๊บเลย
ครึ่ง อันนี้นะคะลุงก็มายืนเฝ้า
โอ
ใช่
้
อยู่นะคะ ตอนนี้นะนี่นะคะ
หน้าองค์ปู่ก็น่าจะดีใจที่จะมีการลำนะคะต่อไป
ลุงกับป้าก็มายืนเฝ้าต้นไม้คนละครึ่ง
ครับ ถ้า
ตอนที่
อยู่นะคะตอนนี้
ใครไม่เชื่อไปดูไลฟ์ได้เนาะ
ใช่ตอนเราลำมันก็จะมีอะไรมาบังแดดให้เรา
ครับ
เนาะแม่ผู้ช่วยเมื่อกี้นี้เนาะ
เหมือน ไม่ เหมือนปาฏิหาริย์เลยใช่ไหมเพราะว่าช่วง
ใช่มันปาฏิหาริย์
ก่อนจะรำนี่แดดเปรี้ยงเลยนะ
ก่อนจะลำก็
อืม
แดดเปรี้ยงมากเลย
แดดจนหัวสิ แตกเลยเนาะ
แต่พอ
เราลำปุ๊บนี่ก็
เรารำแล้วนะคะ ก็มีก้อนเมฆเยอะเลย
มีอะไรมาบังแดดให้เราด้วย
เห็นไหมเรารำเสร็จแล้วแดดเลยเนาะ
อ่า
ใช่ลำเสร็จปุ๊บก็แดดเลยปั๊บเลยนะ
เห็นไหม
ใช่นะคะ
คะ
ร้อนเลย
ก็พ่อปู่ก็เป็นใจ
ค่ะ สงสัยปู่คงชอบเพราะว่าไม่ได้
องค์ปู่เป็นใจ
แล้วไฟดับไฟดับตอนไหนครับ
ลำนานแล้ว ไฟดับตอน
ตอนใกล้เราจะรำ
ใกล้เรา
อ๋อ
หรือว่าก่อนหรือเปล่าก่อนเราจะรำ
จะลำ ก่อนเราจะลำนิดนึงค่ะ
อ๋อก่อนจะรำอืม
แล้วก็ลำเสร็จก็มาปั๊บนี่เห็นไหม
ก็มาปั๊บนี่เห็นไหมรำเสร็จปุ๊บไฟมาเลย
ใช่
เหมือนเป็นอะไรสัญญาณบอกเหตุเนาะ
สัญญาณบอก
บอกว่า บอกว่าได้เห็นแล้วเด้อประ
นี่นะคะ
<laughs> ได้เห็นแล้วเด้อลำแล้วเด้อเนาะค่ะเนาะเพื่อนคิดว่าโอ้ได้รับรู้แล้วว่าเราลำวันนี้นะคะ
มาณนั้นได้เห็นแล้วเด้อรำเออรำแล้วเด้อ รับรู้แล้วว่าเรารำแล้ว นี่
ชัด ค่ะ ลุงพล
ต่อไป
ลุงพลครึ่ง
แก๊งจำปาก็จะได้ลำแล้วค่ะเนาะต่อไป
ครึ่งแล้วนะคะ รำกี่คนก็เมื่อกี้นี่ก็10 คนนะคะ
11 คน
11เนาะไม่ใหญ่อ๋อ11นะคะเมื่อกี้
ค่ะ แต่ก่อนแกบอกว่าเอา10เนาะแต่ว่ามี ชาวบ้านมาเพิ่มอีกหนึ่งก็เอาไปเลยมันก็จ่ายหมดเลยนะคะคุณเน่งดีมากๆเลยค่ะ
อื ม
อ่า
นี่ค่ะ โอ้ทางนั้นก็ป้านะคะทาง ไปทางไหนก็มีแต่ป้ากับลุงเนาะนี่
ป้ากับลุงนะคะ ก็มายืนให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้นะคะนี่
ทุกที่เนาะแม่ผู้ช่วยนี่ก็มีหนึ่งภาพนะคะ
ทั้งอยู่ในแดดก็อยู่นะคะทั้งอยู่ในร่มก็อยู่
แล้วก็ ยืนอยู่ที่แดดอีกหนึ่งภาพนะคะใครมาก็ถ่ายได้ค่ะป้ากับลุงก็ยินดีต้อนรับอยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
แอดลอง ไฟก่อนเนาะว่าจะชัดหรือไม่ชัดนะคะ
นี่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 
ยังไงบ้างคะ FC ตอนนี้
อันนี้เหลือกี่ช่องคะแม่ผู้ช่วยเหลืออีกหนึ่งสองเนาะครั้งนี้เนาะ
ฮะ สองช่องจ้ะสองช่องก็เสร็จนะคะ
เหลืออีกสองช่องก็เสร็จแล้วจ้า
เห็นไหม ไม่ได้เลยนะ
ใจให้
อ่า
คนเข้าไปสัก10-20 คน
ยังไงบ้างคะ
เพราะว่ามันไม่ไหว
เดี๋ยวไปดูลุงจิมมี่ก่อนนะคะ วันนี้ทำไมคะลุงจิม
ตอนนี้ พอวันนั้นที่มันเป็นประเด็นเหมือนกับแม่
เป็นยังไงคะ
ผู้ใหญ่นั่นแหละแม่ก็อย่าจี้หน้าผมมากแม่นั่งนี่แหละ แม่มานั่งนี่ก็ได้นี่
อ้าวก็ฟังค่ะหนูยังทำคลิปอยู่
คือวันนั้นที่แม่ร้องไห้นะคือแม่ร้องไห้เพราะว่าความปลื้มใจของ FC ที่กดเข้ามาแล้วบอกว่าแสดงความ
ใช่ค่ะใช่
ให้กำลังใจ
ค่ะ
แล้วทำไมลุงจิมทำไมไม่แสดงอะไรนะ คือทัวร์ลงผมวันนั้นน่ะผมไม่รู้นะว่าทัวร์ลงผมแต่วันนั้นไลฟ์ครั้งสุดท้ายมันขึ้นว่าสู้ๆนะลุงสู้ๆนะลุงจิมมี่ให้กำลังใจลุงจิมมี่เอ๊ะเราก็ว่าอะไรมันเป็นอะไร
ยังไม่รู้สึกอยู่
แต่คิดอยู่ว่าเอ๊ะเป็นอะไรก็เลยชินแล้วว่าทัวร์มันลงบ่อยก็เลย ไม่รู้สึกอะไรแต่ว่า แม่ผู้ใหญ่ก็เข้าไปในไลฟ์ของแม่แล้วก็แม่ก็บอกว่า ไปช่วยตอบแทนของผมอ่ะตอบแทนว่าลุงจิมมี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะลุงจิมมี่ไม่ได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแม่ตอบให้หมดแล้วนะ แล้วตั้งแต่วันนู้นถึงวันนี้ผมก็ไม่ขึ้นไลฟ์วันนี้เพิ่งขึ้นไลฟ์เพราะว่า มันมี สิ่งดีๆเข้ามา
ค่ะ
เนาะเหมือนกันแหละ เนาะจะเข้าใจผมอยู่เนาะ FC เนาะทำไมไม่ขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์ขึ้นมาก็มีแต่อะไรนะ อะไรเยอะแยะ มาม่ายำยำอะไรเยอะเยอะแล้วก็อีกอย่างตอนนี้นะ ไม่ได้น้อยใจครับอีกอย่างคือ ความอะไรนะเขาเรียกว่า ความถูกต้องและความ มีน้ำใจนะครับตอนนี้ผมคนติดตาม200,000 กว่าเนี่ยถ้าผมขึ้นไลฟ์เนี่ย รับรองว่าช่องเล็กๆช่องอะไร
อ๋อ ช่องใหญ่ค่ะลุงจิมมี่ช่องใหญ่
ช่องเล็กเขาก็ได้10 คน20 คนผมเลยเลือกไม่ไลฟ์นะครับเลือกไม่ไลฟ์จริงๆอยู่หน้าบ้านลุงก็จะมีอยู่ 4-5 ช่องผมเข้าไปดูแล้ว คนดู10 คน20 คนอย่างนี้ผมก็
<laughs>
เกิดความว่า เราไม่ต้องไลฟ์แต่วันนี้ไลฟ์นี่คือมันมีกิจกรรมนะมีกิจกรรมถ้าไม่มีกิจกรรมผมก็ไม่ขึ้นนะ FC นะเข้าใจนะ
ค่ะลุงจิมก็ไลฟ์ได้ค่ะเนาะ
ไม่ไลฟ์คือ
ไลฟ์เลยค่ะอย่าง FC คิดถึงค่ะก็ไลฟ์
ไลฟ์ในกิจกรรม ไลฟ์ในกิจกรรม
หนึ่งวันก็ไลฟ์สักหนึ่งครั้งก็ยังดีนะคะลุงจิม หนึ่งวันก็ไลฟ์สักหนึ่งครั้งก็ยังดีเพราะ FC ก็ยังคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงลุงจิมมี่นะคะ
ไม่ ใครจะอัปเดตข่าวสารของผมนะครับก็ไปดูที่ช่อง แม่ผู้ใหญ่นะครับในช่วงเย็น แม่ผู้ใหญ่ก็จะไลฟ์ประมาณกี่ทุ่มนะแม่2 ทุ่มเนาะ
ค่ะทุ่มสองทุ่มนี่แหละค่ะ
ไปดูแม่ผู้ใหญ่ช่วง สัก2 ทุ่มนะครับ มันก็จะเป็นความเคลื่อนไหวนะครับ ผมก็เคยคุยกับแม่แล้วว่า ต่อไปผมจะไม่ไลฟ์แล้วไม่ไลฟ์
อ๋อรถมาแล้วรถอย่างเนาะเฟอรี่มาส่งไผเนาะ
เคอรี่เคอรี่ขอบคุณมากนะครับ FC ครับในไลฟ์นี้เนาะ
อ้าว
4,000แล้วได้แม่
คือลงเห็นอย่างล่ะ
ไม่ได้ลง 4,000แล้วได้แม่ 4,000ไลค์แล้วนะ
อ๋อค่ะ ก็พูดไปกับ FC เพราะว่าเขาคิดถึงนาน
วันละครั้งก็ได้บางครั้งก็
ใช่แม่ผู้ใหญ่ก็อยากจะให้
มีช่องแม่มาบอกว่าอ้าวลุงจิมมี่ FC คิดถึงนะทำไมไม่ไลฟ์
ใช่ช่องแม่ผู้ใหญ่มาบ่อยนะ
ไม่ไลฟ์ทำไมไม่ไลฟ์
ทำไมไปบอกลุงจิมมี่ด้วยให้เขาไลฟ์ด้วยลุงจิมมี่เป็นอะไรประมาณนี้เนาะแม่ผู้ใหญ่ก็ตอบว่าลุงจิมไม่ไลฟ์
คือถ้าผมไลฟ์ช่องที่เขา เป็นช่องใหม่ๆช่องนี้ยังไม่มีรายได้นี่
อ๋อช่องเล็กๆเนาะค่ะเนาะ
เสร็จเลยนะแม่เนาะแม่เคยแอบไปส่องไหม
ซองค่ะ
ไลฟ์ตอนเช้าตอนเช้ามันก็มีความลำบากอีกไลฟ์ตรงนี้แล้ว
ซอง ไลฟ์เลยตอนเช้านั่น
ไม่เราไลฟ์หน้าบ้านลุงใช่ไหม แล้วเราก็ต้องไปนู่นใช่ไหม
อ๋อก็จะไปเห็นชาวบ้านแต่ลุงจิมไม่อยากจะไปถ่ายเขาประมาณนี้ค่ะ
ไปบ้าน คือไลฟ์ตรงนี้ประมาณสัก20 หรือ 30 นาทีพระมาใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็ต้องไปส่งภัตตาหารให้พระอีกมันก็ต้องเป็นการ
อ๋อก็ไม่ได้ไปถ่ายชาวบ้านเพราะว่าเขาใส่บาตร
FC ก็จะว่าเอ๊ะมันดูไม่ครบ
ลุงจิมก็ต้องไลฟ์เฉพาะตรงนี้แหละ
ก็เลย ช่วยช่างทำรั้วแม่อธิบายหน่อย
อ๋อช่วยช่างทำรั้วอัน
เฉพาะผมเดินนี่ผมก็ไม่ไหวแล้ว FC เอ
อ๋ออันนี้เหร้อคะเราช่วยไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเราไม่เชี่ยวชาญด้านนี้นะคะไม่รู้จะไปทำให้ยืนให้เขากรีดเปล่าๆนะคะ
ย
หมาย <laughs> กรีดก็หมายความว่าขวางหูขวางตาเขานะคะไปอยู่แบบ
กีดคืออะไรแม่
<laughs> ยังไงก็ไม่รู้ค่ะเนาะเราทำไม่เป็นแล้วไปยืนกีดกั้นเขานะคะมันไม่สะดวกนะคะช่างทำงานค่ะ
ลุง
แล้วก็ดูช่างดีกว่านะคะ
หนู จะให้ย่าชี้แจงแกงจะปาให้โทรหาลุง
นี่ค่ะคลิปนี้ก็แม่ผู้ใหญ่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
กินได้
FC ทุกท่านค่ะช่วยดูคลิปนะคะกดไลค์ให้ด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า